เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเราต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบร้อยไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิตเบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตา นำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัท Organelle Life มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลัง ได้ผลผลิตดีถึง สามสิบ ตันต่อไร่ ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัว ฝันเป็นจริง ผลผลิตดี รายได้ดี ครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณ Organelle Life
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาช่วยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเราให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณหลายๆเด้อ
แอคซอน มหัศจรรย์ส่งมันลงหัว สามสิบ ตัน มันเงินล้าน